หรือ
มันคุก
ครับ
บรรทุกอย่างเดียว
ครับ
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พามาชมวิธี
ไม่ค่อยมีรถใหญ่ลงหรอกมั้งเนาะ
ทดสอบดินก่อน อ่าทำถนนคอนกรีตนะครับ
ไม่มีหรอกครับ
นี่ครับ วันนี้เราก็ได้อาจารย์มาช่วยทำการผลทดสอบผลบดอัดนะครับ
เอาเลยครับ
เทสดิน นี่นะครับ นี่ครับกำลังเจาะรูเพื่อทำผลเทสนะครับ อาจารย์ต้องเจาะลึกประมาณกี่เซนครับนี่
โดยประมาณสิบสองเซนเจาะลึกกว่านั้นไม่ได้หรอก
ครับ ก็โดยประมาณนะครับ สิบสอง เซน เจาะ ดินที่บดอัดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อดูว่าบดอัดได้ไหมอะไรได้ไหมนะครับ นี่ครับ เจาะไปเรื่อยๆครับ ครับหลังจาก เจาะเสร็จแล้วนะครับ ต้องเอาดินเก็บไว้ครับ ดินที่เจาะออกมาเพื่อไปทำตัวอย่าง ไอ้ดินตัวนี้เราต้องเก็บไปใช่ไหมครับอาจารย์
เก็บไปแค่กระป๋องเดียว
ที่ ที่เจาะออกมานะครับ
แค่แค่กระป๋องเดียว
ครับ ต้อง ใช้สว่านช่วยครับ
ก็ถึงถามว่า
เนี่ย
มันมีรถบรรทุกสิบล้อมาเหยียบไหม
<laughs> ไม่มีครับ
เออก็แค่นั้นแหละ
ดูจากสภาพการเจาะน่าจะได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
แข็งครับ
ดินเหนียวเวลามันมันเปียกน้ำมันก็เหนียวนึบ เวลามันแห้งก็แข็งป๊อก
อืม <laughs>
เพราะฉะนั้นบอกว่า ไม่มีอะไรดี
ที่สุด
สักอย่างที่สุด
ต้องจับมันมารวมกันใช่ไหมครับ
ครับ ต้องเอามารวมกันอะดีสุด เขาถึงมีทฤษฎีการเอามาคลิกบท ด้วยกัน
บดแล้วบดอีก
นั่นแหละแต่อันนั้น
ขูดแล้วขูดอีกใช่ไหมครับ
อันนั้นตามตามหลัก แต่ตามความเป็นจริงก็แล้วแต่ เนาะตามหลักที่เรียนมาเนาะ
ไม่ค่อยเข้าเด็กครับ
เย้ จะโดดเรียนทำไม
<laughs>
ยุคนั้นมีอะไรเกมนี่ ไปกินเหล้า
ไม่มีแล้วผมผมมีแต่กินเหล้าครับ
มี มีเหล้าขาวครับยุคนั้นครับอาจารย์
กินเหล้ากับ
<laughs>
กับ เล่นไพ่นี่
เจาะเสร็จแล้วได้ขนาดแล้วนะครับตอนนี้
โดยประมาณ บางทีก็เรียนเพื่อสอบแข่งขันกันจริงเนาะ เวลาทำงานจักอะไรก็ไม่รู้ ไปคนละที่คนละแดนเนาะ
ไอ้ที่ ไอ้ที่สอบที่เรียนไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ
นั่นแหละ
ใช้ไปคนละเรื่องคนละอย่าง
จริงๆได้แค่ประมาณประมาณการแค่นั้น
ใช่ไหม
ถอดเขียนแบบถอดแบบประมาณการ
ไอ้ที่ปล่อยตรงนั้นคืออะไรครับอาจารย์
ทราย
ทรายนะทรายใช่ไหมครับ
เอาทรายมาแทนที่กัน
อ๋อต้อง
ก็ถึงบอกเวลาสอนน่ะบอกวิชาที่หากินน่ะจริงๆประมาณราคาเขียนแบบ แค่นั้นแหละ
ครับ
<laughs>
ใช้แค่นี้จริงๆใช้แค่
ที่ใช้จริงใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
นี้แหละ
ที่ใช้จริงๆมากที่สุดก็ประมาณนี้
ประมาณราคากับเขียนแบบ
ยกเว้นว่าหน้าที่ต่างกันเช่นวิศวกรเขาก็โอเคออกแบบไป
เราเราไปถึงขั้นออกแบบเนาะ
คำนวณแบบไป
ของเราแค่ประมาณราคากับเขียนแบบก็พอแล้ว
ครับ ก็นั่นแหละกฎเกณฑ์การสอบก็
ครับ นี่ขั้นตอนเก็บดินนะครับเอาไป
จะเอาไอ้คนที่ดีที่สุดมาทำงานน่ะแหละ
เอาไปกระป๋องแค่นั้นนะครับ ที่เจาะออกมา ไปกระป๋องเดียว อันนี้คือชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า ต้องปล่อยทรายให้เต็ม แล้วเราต้องวัดปริมาณทรายไหมครับอาจารย์หรือยังไงครับ ไม่ต้อง
เขา เอาไปนี่เอาไปชั่งแล้วก็เทียบวัดเอาไง
อืม อ๋อครับ
มันจะเป็นหน่วยน้ำหนัก ส่วนที่เหลือส่วนที่ขาดไป
ครับ แล้วก็ไปเทียบปริมาณ เสร็จขั้นตอนครับสำหรับขั้นตอนภาคสนามต่อไปก็เหลือขั้นตอนห้องแลบ <laughs> เรียบร้อยครับสำหรับวิธีเจาะดินครับ